ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ เจ็ดสิบสาม การบำบัดรักษาจากมิติที่หก แมทริกซ์ที่เป็นต้นแบบ Seed Matrix ของมนุษย์โลกแต่ละคน เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้รับความเข้าใจอย่างมาก เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราเอง เพราะว่ามันคือสิ่งที่เป็นต้นกำเนิด หรือเป็นผู้ก่อเกิดรูปร่าง รูปทรง ทั้งหลาย ในโลกแห่งความเป็นจริง ทางกายภาพอันนี้ มันคือสิ่งที่บรรจุพลังงานแห่งการสั่นสะเทือน ของรูปร่าง รูปทรง ทางกายภาพ ทุกๆรูปแบบเอาไว้ ดังนั้น มันจึงมีประโยชน์อย่างมาก และมีความสำคัญอย่างมาก ที่จะต้องมีความเข้าใจ และมีความรู้อย่างแจ่มแจ้ง เกี่ยวกับแมทริกซ์ทางพลังงานอันนี้ แมทริกซ์แม่บทอันนี้ หรือแมทริกซ์ต้นแบบอันนี้ ของมนุษย์โลกแต่ละคน จะมีพิมพ์เขียวศักดิ์สิทธิ์บรรจุอยู่ และบันทึกทุกๆบันทึก ประสบการณ์ทางอารมณ์ทุกๆประสบการณ์ ลายเซ็นทางพลังงานทุกๆลายเซ็น ก็จะถูกถักทอเข้าไว้ด้วยกัน และเก็บเอาไว้ในแผ่นผืนพลังงานอันนี้ด้วย ภายในแมทริกซ์ต้นแบบ หรือแมทริกซ์ของความสั่นสะเทือนของมนุษย์โลกแต่ละคนนี้ จะเก็บสะสมความไม่สมดุลด้านกายภาพ ด้านอารมณ์ และด้านจิตวิญญาณทั้งหมดเอาไว้ โรงพยาบาลของพวกคุณ และผู้ที่มีหน้าที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยทั้งหลาย จะดำเนินการแตกต่างไป จากที่ทำอยู่ในตอนนี้มาก แต่ถ้าเขาสามารถอ่านหรือสแกน หรือมองเห็นแมทริกซ์ต้นแบบ หรือลายเซ็นทางพลังงานของผู้ป่วยแต่ละคนได้ และพวกเขาก็อาจจะใช้มันเป็นวิธีการแรก และเป็นวิธีการหลักในการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้กับผู้ป่วยก็ได้ ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าพวกคุณมีความสามารถในการสแกนดูแมทริกซ์ทางพลังงานของผู้ป่วยแต่ละคนได้ พวกคุณก็จะสามารถมองเห็นได้ว่า ตรงบริเวณไหนของสิ่งทอทางพลังงานอันนี้ ที่มีความยุ่งเหยิงทางพลังงานอยู่ และมีสิ่งอุดตันอยู่ จนทำให้กระแสการไหลของพลังงานชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน ไม่สามารถไหลผ่านเข้ามาได้โดยสะดวก แล้วจากนั้นพวกคุณก็จะสามารถค่อยๆคลี่คลาย ความยุ่งเหยิงอันนั้นให้หมดไปได้ และเมื่อใดที่รูปแบบที่เป็นต้นแบบอันนี้ได้ถูกฟื้นฟูให้กลับมาเป็นแมทริกซ์แม่บท ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ ร่างกายเนื้อของมนุษย์ก็จะกลับคืนมาสู่ความสมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่ง และกลับมาทำงานอย่างสอดประสานกลมกลืนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งตามไปด้วย เพราะว่าสมบูรณ์ภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ของร่างกายเนื้อของมนุษย์ จะถูกหวนกลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นี่แหละ คือการบำบัดรักษาจากมิติที่หกโดยแท้แหละ การบำบัดรักษาแมทริกซ์นี้ โดยใช้ยาที่เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนต่างๆ เพื่อฟื้นฟูความมีสุขภาพอนามัยที่ดี ให้กลับคืนมานั้น จะต้องจำไว้ว่า มันเป็นเรื่องของความสั่นสะเทือนล้วนๆเลย และแต่ละแมทริกซ์ทางพลังงาน ก็จะมีคลื่นความถี่ของเสียง หรือคลื่นความถี่อื่นๆ ที่มีค่าเฉพาะตัวเป็นของมันเองด้วย แมทริกซ์ของมนุษย์โลกแต่ละคน จะมีคลื่นความถี่ของเสียงเฉพาะตัวอยู่ค่าหนึ่ง ซึ่งคลื่นความถี่ดังกล่าวนี้ ถ้าไม่สั่นสะเทือน สอดคล้องกับ หรือคล้องจองกับ ความมีสุขภาพที่ดี และความมีชีวิตชีวาแล้วแล้วก็ มันก็จะสั่นสะเทือนขัดแย้ง หรือผิดเพี้ยนไปจากความมีสุขภาพที่ดี และความมีชีวิตชีวาไปเลย มีมนุษย์โลกหลายคนแล้ว ที่เข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็มีมนุษย์โลกอีกจำนวนหนึ่ง ที่มีความสามารถในการมองเห็น และรู้สึกถึงแมทริกซ์ของพลังงานอันนี้ได้ แต่นี่ก็เป็นความสามารถตามธรรมชาติของมนุษย์โลกทุกๆคน ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่อาณาจักร แห่งการเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติ เรียบร้อยแล้ว ที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ ซึ่งการตื่นรู้ดังกล่าวนี้กำลังเกิดขึ้นกับกับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของมวลหมู่มนุษยชาติอยู่ ทุกหน ทุกแห่งในขณะนี้ มนุษย์โลกผู้ที่ช่วยบำบัดรักษาผู้อื่น โดยใช้วิธีการทางพลังงาน โดยการใช้เสียง หรือโดยการใช้ดนตรีบำบัด และโดยการใช้วิธีอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับคลื่นความสั่นสะเทือนทั้งหลาย คือผู้ที่กำลังช่วยคลี่คลายความยุ่งเหยิงของพลังงานด้านลบ หรือพลังงานด้านความคิด จิตใจที่มีอยู่ภายในแมทริกซ์ของความสั่นสะเทือนของคนผู้นั้น ให้หมดไปอยู่ แต่พวกเราก็อยากจะขอย้ำเตือนพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า พลังงานจะคอยตามความคิดเสมอ และพวกเราก็อยากจะขอย้ำเตือน ถึงความสำคัญของความมุมานะ พยายาม และความตั้งใจ ที่จะทำให้งานบำบัดรักษานี้ มันสำลิดผลลงได้ เพราะฉะนั้นแล้ว จงหมั่นสังเกตดูตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ว่า พวกคุณกำลังสั่นสะเทือน อยู่อย่างสอดคล้องกับความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีอยู่หรือไม่ เพราะว่าความสั่นสะเทือนเหล่านี้ หรือความรู้สึกเหล่านี้ จะนำพาความสมดุล และความมีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาสู่พวกคุณได้ ด้วยรักจาก The Team Morning Message.